โทษนะครับ ตอนนี้นะครับ บอสนก บอสนุนะครับ ก็นำน้ำหอมสีชมพูมาถวายแม่ย่าบัวทองตามที่ได้ให้สัตย์สัญญาไว้นะครับ ตั้งแต่แรกเริ่มที่เราจะสร้างน้ำหอมว่าเรานะครับจะทำน้ำหอมมาเพื่อร่วมบุญนะครับ มาเพื่อบูชานะครับ ให้ญาติธรรมนะลูกหลานสายยานพญานาคได้ขยับไปอีก
บ่มีหมองยับ
มันถ่ายว่าได นะก็ได้ตามที่ตกลงไว้นะครับ อันนี้คือแม่ย่าบอกว่าอยากได้น้ำหอมสีชมพูนะครับ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าน้ำหอมเราทำมามันจะมีสีชมพูไหมนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ เราก็ได้สีชมพูมาเป็นกลิ่นอะไรนะ
อีลอสคริสตัลค่ะ
อีลอสคริสตัลนะครับ
สีนี้เรียกว่ากลิ่นน้ำหอมแม่ย่าแล้ว
นี่นะครับ ก็เลยได้
สาธุ
นำมาถวายละนะครับนะตามที่ ให้สัตย์สัญญาไว้นะครับ
อแอออาเมตตาพุทโธ
นะครับก็มาร่วมฉีด น้ำหอมนะครับนะสีชมพูนะครับอีลอสคริสตัลนะครับนะแม่ย่าบัวทองบอกว่าชอบสีชมพู นะถ้าทำเสร็จแล้วเอาสีชมพูมาถวายด้วยนะ ครับนะก็ได้ สื่อสารนะครับผ่านอาจารย์คัมภีร์คัมภีระปัญโยมานะครับ อันนี้นะครับก็สามารถไป นะครับญาติธรรมนะครับลูกหลานสายยานท่านใดที่อยากจะบูชาแม่ย่าบัวทองด้วยน้ำหอมนะครับแนะนำอีลอสคริสตัลนะครับสีชมพูแบบนี้นะครับแม่ย่าชอบนะครับ นะครับก็ถวาย เนื่องจากว่าพื้นที่ที่เข้าไปนะครับค่อนข้างจำกัดเนาะ นะครับเราก็ขออนุญาตถวายแม่ตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ
อ้าวหมอแคนไล่ใหญ่ขึ้นมา เขา ไปคำทำคือว่าทำแล้วว่า
เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ เสร็จสรรพเรียบร้อย
เอาดูเทียอะไรแต่คิ้วกินละตี 2แล้วนะวิ
<laughs>
ไหวอยู่นะวิ อย่ามาหลักนอกกูนะ
ก็จะมีญาติธรรมนะครับ มีลูกหลานสายยานนะครับนำน้ำหอมอมรานี่นะครับ ไปบูชามาแล้วนะบูชามาแล้วนะครับนะอีลอสคริสตัลสีชมพูเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
นะครับ ก็ถวายแม่ย่านะครับ นะครับ หลังจากที่ถวายแม่ย่าแล้วก็นำกลับบ้านไปเป็นสิริมงคลนะครับ ไปฉีดพรมนะครับ ห้องพระห้องสวดมนต์นะครับนะหรือว่าบูชานะครับ เทพเทวดาที่บ้านได้เลยนะครับ แล้วก็ยังใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วยนะครับนะก็เพิ่มเสน่ห์นะครับนะเสน่ห์มนตรานาคีนะครับ น้ำหอมอมรานี้ช่วยให้สมหวังทั้งเรื่องรัก เรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องธุรกิจนะครับ เรื่อง การพลิกดวงค้าขายดีนะครับนะท่านใดที่จะเข้ามากราบไหว้ขอพรบูชาแม่ย่าบัวทอง เชิญเลยนะครับที่วัดดานพระอินทร์นะครับผมนะตอนนี้ได้บวงสรวงแล้วก็อัญเชิญแม่ย่าบัวทองพร้อมบรรจุดวงใจของแม่ย่าลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับนะก็มากราบไหว้บูชาขอพรกันได้นะครับ ขอเชิญชวนนะครับคลิปนี้ก็ขออนุญาตฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอให้พี่ๆที่รับชมคลิปนี้นะครับ มีความสุขความเจริญค้าขายร่ำรวยนะครับ ร่างกายแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนานะครับนะคิดดีทำดีพูดดีนะครับ ทุกคนรักทุกคนเมตตานะครับ ค้าขายนะครับทำการค้าก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองทุกท่านทุกคนเทอญสาธุ
อีโกบา